สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราโดยการสั่งซื้อเสื้อ The Critics ค่ะ มีจำหน่ายแล้ววันนี้นะคะ เปิดคลิปอึ้งทัวร์ลงสนั่นทักษิณเละคาปราศัยหลังขึ้นเวทีดูถูกผู้หญิงแอฟริกาเรื่องหน้าตา คนได้อึ้งมากค่ะกับคำปราศัยของนายทักษิณชินวัตรแห่แชร์คลิปว่อนปราศัยดูถูกหน้าตาผู้หญิงแอฟริกา เมื่อวันที่ ห้า มกราคม หกแปด ที่ผ่านมาค่ะ นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ขึ้นเวทีปราศัยในฐานะผู้ช่วยหาเสียงของนางสลักจิตติยภัยรัตน์ผู้สมัครชิงตำแหน่งนายกอบจเชียงรายพรรคเพื่อไทย แต่อย่างที่ทราบกันนะคะว่าพักหลังมานี้การขึ้นเวทีปราศัยแต่ละทีของนายทักษิณนั้นค่อนข้างที่จะกร่างแล้วก็เกรียวกราดเอาซะมากๆค่ะ ต้องมีด่าคนโน้นแซะคนนี้บนเวทีทุกครั้งที่จับไมค์ค่ะ ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะวัยทองหรือเปล่านะคะ โดยการปราศัยที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ใครที่ได้ดูก็จะทราบว่ามีประเด็นมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการฟิลขาดบนเวทีด่าลั่นว่าไอ้ควายนะคะ หลังจากที่ลูกสาวตัวเองเนี่ยแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีโดนแซะทุกวันผ่านโซเชียลนะคะ เรื่องของการแต่งตัวเรื่องของการรวยนั่นรวยนี่อะไรอย่างนี้นะคะ เอาง่ายๆคือโดนทุกเรื่องค่ะ ยังหาคำชมไม่ค่อยจะได้นะคะ แต่ว่าล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ ถูกแชร์ออกไปจำนวนมากค่ะ นั่นก็คือการที่ทักษิณเนี่ยพูดถึงผู้หญิงแอฟริกาแบบมันปากค่ะ จนน่าจะลืมคิดไปนะคะ ว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังพูดอยู่นั้นน่ะมันไม่ใช่เรื่องดีนะคะ แล้วก็เป็นการแซะในเรื่องของบุคลิกหน้าตาของเขาด้วย โดยช่วงหนึ่งค่ะ ทักษิณก็พูดถึงเรื่องที่ตัวเองเนี่ยไม่สนใจเรื่องการเมืองท้องถิ่นค่ะ มีรายละเอียดว่าเดิมทีเดียวเนี่ยตนก็ไม่ได้สนใจเรื่องของการเมืองท้องถิ่น เพราะก่อนหน้านั้นเป็นรัฐบาลมาจากพรรคใหญ่ เรามีกลไกในทุกกระทรวง แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มีสสสองร้อยเหมือนเมื่อก่อน ในการเลือกตั้งสมัยหน้าก็ขอให้คืนสสให้กับพรรคเพื่อไทยให้หมด ดังนั้นพรรคเพื่อไทยจึงมองว่าการเมืองท้องถิ่นเป็นกลไกสำคัญ และตอนที่ตนกลับมานั่งดูปัญหาทุกเรื่อง สิ่งที่เคยแก้เอาไว้ในสมัยก่อน มันหายหายไปหมด สิบเจ็ดสิบแปด ปีที่ตนไม่ได้อยู่ประเทศไทยระบบเสียหายไปหลายอย่าง วันนี้ก็เลยมาต้องนั่งดูว่าจะทำยังไงบ้างที่จะทำให้ต่างจังหวัดนั้นฟื้น หากเศรษฐกิจในต่างจังหวัดฟื้นมีกินมีใช้ อย่างน้อยเนี่ยเศรษฐกิจประเทศก็จะดีขึ้น ไม่จบเท่านั้นค่ะนายทักษิณก็กล่าวต่ออีกค่ะ บอกว่าหมู่คนแอฟริกาดำก็ดำจมูกก็แหมบหายใจก็ยาก โดนเขาจ้างไปเป็นนางแบบเดินแบบครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นล้านบาทเด็กบ้านเรายังหน้าตาดีกว่า ไม่ต้องไปทำจมูกเสริมกราม ต่อไปนี้เราจะคัดคนบ้านเราที่เป็นชนชาติไทย คนดอยคนกะเหรี่ยงที่สวยธรรมชาติ ไม่ต้องไปเสียเงินทำจมูกเสริมนม ใครบุคลิกดีก็ส่งไปเป็นนางแบบระดับโลก
แล้วก็ ผมไป ไปอยู่เมืองนอกเนี่ย ผมไปนั่งกึดนะ อันหมู่คนแอฟริกา ดำก็ดำ แล้วก็ จมูกก็แห้งไปแห้งเงา หูดังแมปอ่ะ คนเขาหูดังแมปแต่ปรากฏว่า เขาจ้างไปเป็นนางแบบระดับโลก เดินเตื้อได้เป็นล้าน เอ๊ะแล้วมันบรบานบรอนบ้านเฮาก็ หน้าตาก็ยังดีกว่านะ เนี่ยมันต้องไปนั่งใส่หูดัง เสริมกลางต้องเงี้ยอย่างอะ ผมเลยบอกว่าต่อไปเนี่ยเขาจะคัดเอาคนบ้านเฮานี่นะที่เป็นธรรมชาติคนไทยนี่แหละ ปนแบ้วพ่องก็ได้ปนกะเหรี่ยงพ่องได้ได้หมดอะ เอาธรรมชาติมันต้องไปศัลยกรรม มันต้องไปเสียมันต้องไปเสียตังค์ มันต้องมาใส่ ใส่หูดัง ใส่ใส่นมมันต้องอะ เอาเอานมจากเต้ามันต้องใช้ ยู เอช ที แล้วเอาไปคัดกันไข่บุคลิกดีถูกฝึกดี ก็ ส่งไปประกวดเป็นนางแบบระดับโลกเลย
ก็คือเข้าใจนะคะคุณผู้ชมว่าต้องการจะพูดเชิงเปรียบเทียบเพื่อที่ว่าจะได้เอาใจคนดอยนะคะชาวเขาในประเทศไทยเพราะว่าถือว่าเป็นหนึ่งในประชากรที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่แล้วค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ต้องไปด้อยค่าเรื่องของหน้าตาคนอื่นก็ได้นะคะเพื่อที่ยกตัวเองขึ้นมาข่มแบบนี้ซึ่งงานนี้นะคะบอกเลยว่าเละคาบ้านค่ะเพราะว่าชาวเน็ตจำนวนมากได้ฟังคลิปปราศัยแล้วนะคะก็ถึงกับอึ้งค่ะบางคนเนี่ยเปิดเผยเลยค่ะบอกว่าไม่คิดว่าทักษิณเนี่ยจะพูดแบบนี้นะคะเอามาดูความคิดเห็นแรกกันค่ะเขาบอกว่าหรือว่ามันเป็นความสนุกขบขันของคนวัยนี้ที่ลูกหลานไม่เตือนปากเปราะเมคฟันเรื่องของสังขารคนอื่นแต่กันนะชาวบ้านทั่วไปก็แก่แล้วแก่เลยเราคงไม่คาดหวังอะไรแต่ว่าคนที่เสนอตัวว่าหัวยังคิดก้าวหน้าฉลาดทันโลกเนี่ยมาพูดแบบนี้ก็ได้แต่สังเวชคนไทยความเห็นต่อมาบอกว่าเป็นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณว่ามันแปลกแล้วเนี่ยชาวบ้านที่นั่งฟังอ่ะแปลกกว่าฟังไม่พอเอายังขำกับมุกเชยๆตกยุคที่ไม่มีคนเล่นนี่อีกคอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าทัศนคติตกยุคมากถ้าพูดเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยอาจจะได้เสียงเฮแนวคิดเรื่องนี้นะแต่ว่าในสังคมโลกพัฒนาไปไกลแล้วไม่น่าเชื่อว่าคนที่คุยว่าตัวเองศึกษามาตลอดเวลาให้ทันโลกเนี่ยมันจะตกยุคได้ขนาดนี้และนอกจากนี้นะคะยังมีอีกหลายความคิดเห็นค่ะที่เข้ามาแสดงความไม่พอใจบ้างก็ด่าทักษิณปากหมาบ้างอะไรบ้างยังไงก็ฝากถึงนายกอิงนะคะสะกิดสะกิดคุณพ่อบ้างก็ดีนะคะเวลาจะพูดอะไรก็คิดบ้างก็ดีค่ะไม่ใช่จะใส่แต่อารมณ์กันอย่างเดียวและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ